สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กันใน map Sky Wars นะ EP ที่เท่าไหร่แล้ว EP ที่50ล้านแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ EP ที่จำไม่ได้แล้วแต่อย่างน้อยเจ้าหัวน้ำเงินก็ชวนอัดนะหวัดดีเจ้าหัวน้ำเงินนายพูดอะไรเราพูดอะไร อะไรทำอะไรนายบอกว่า เจ้าหัวน้ำเงินบอกว่าไม่สามารถตายลงไปตายใช่ไหมเรียกว่าตายนั่นอย่างว่าแล้ว ชาตินี้ผมเกิดมาตายในอีกครั้ง โอ้เจ็บไปทั้งหัวใจ งั้นเดี๋ยวผมไปดูเจ้าหัวน้ำเงินดีกว่าว่าเจ้าหัวน้ำเงินต่อสู้จัดการมาเลยเพื่อนนี่มวยปล้ำตื้อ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 โอ้เจ้าหัวน้ำเงินนี่เก่งมากเลยแล้วไอตัวนั้นมันหายไปไหนว้ายเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดูตัวนี้มันกำลังจะฆ่านายแล้วเฮ้ยรีบหนีหนีเร็ว no ไม่ไม่นะเจ้าเบคอนกำลังจะกักขังนายไม่ไม่ไม่นะเจ้าหัวน้ำเงินรีบลงไปวะเจ้าหัวน้ำเงินไม่นะเห็นว่าโอ้โหเจ้าหัวน้ำเงินตายเฮ้ยวันนี้มันรู้สึกว่าจะแบบ18.00ไวจัง โอ้ไอได้ใช่ในตายเพื่อนในตาย
Bruh.
meaning อะไรเหรอไอ meaning แปลว่าอะไรอ่ะไม่เข้าใจมันจะเป็นคำที่ไม่ดีก็ได้เปาไอได้ใช่ฉันเห็นแล้วนายขุดลงไปตรงนั้นทำไมนะเฮ้ยนี่นายตั้งใจตายใช่ปะเนี่ยหรือว่า
ไม่ได้ตั้งใจตายเว้ย เดี๋ยวแกก็ตายเองหรอก
เฮ้ยขอโทษโทษเจ้าหัวน้ำเงินเอ้าหายไปไหนแล้วเจ้าหัวน้ำเงินเป็นผีว้ายน่ากลัวเดี๋ยวเรารีบหาเจ้าหัวน้ำเงินดีกว่าเจ้าหัวน้ำเงินอยู่ไหนกันเนี่ยหาเจ้าหัวน้ำเงินไม่เจอเลยอ๋ออยู่นู่นนั่นเองโอเคเข้าใจแล้ว I didn't try อะไร R E อะไรเหรอไม่ใช่นะนายพูดอะไรเพื่อนพูดดีๆหน่อย I just try to mean
Bruh.
คืออะไรอ่ะที่หัวน้ำเย็นฉันรู้นายรู้ตัวไหมว่าฉันกำลังอัดคลิปอยู่สงสัยคงรู้ตัวมั้งหรือไม่พูดอ่ะโอเค next map กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับอีก5 ล้านปีนะครับเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมันนานเกินไปเดี๋ยวท่านผู้ชมรอไม่ได้เซียวิน
Bruh. What?
ทุกคนเบลอกันหมดเลยอ่ะ You try to kill ไปพูดกับใครเหรอเจ้าหัวน้ำเงินฉันไม่เข้าใจนะเพื่อนเฮ้ยโอ้ย you or me ถามว่าใครดีวะใครเหรออ๋อใครเหรออ๋อที่แท้ก็เจ้า XIV นี่เองตอนนี้มันเราจะเริ่มแล้วเฮ้ยเริ่มแล้วยังโอเคเริ่มแล้วเราจะวางบล็อกแล้วก็ไป XIV น่ากลัวจังเลย XIV น่าจะน่ากลัวมากโอ้ชัดเจนครับ ชัดเจนปังนี่เนี่ยผมซุ่มยิงเจ้า XIV ครับ ตีมาตีกลับไม่โกงเด้อ ตีมาตีกลับไม่โดนเจ้าหัวน้ำเงิน นี่เนี่ยไม่โดนยังไม่โดน ไม่โดนไม่เป็นไรว้ายจะตายไม่อย่ามาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เรียนโอ้โหแขนขาดว้ายอ๋อยังไม่แขนขาดนึกว่าแขนขาดแล้วเฮ้ย มาเหรอนี่แน่นี่แน่นี่แน่ เรียบหาจุ๊บโหนี่ผมเฉียดตายไหมท่านผู้ชมกำลังจะตายนั่นไงตายแล้ว เจ็บใจแล้วใจ โอ้ยเจ็บใจแล้วใจจริงเลยนะครับท่านผู้ชมคลิปนี้แล้วก็สั้นมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดแบกกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับบาย